สถานการณ์ของคอบบี้ไมนูกลายมาเป็นกระแสอีกแล้วนะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาครับ Talk Sport เผยว่าไมนูเนี่ยพิจารณาย้ายออกจากแมนยูณเวลานี้นะครับ ไม่พอใจเรื่องของสัญญานะเพราะว่าตอนนี้ต่อสัญญากันยังไม่ได้นะครับไมนูเรียกค่าเหนื่อยแพง Talk Sport ครับสื่อเจ้าดังของอังกฤษครับรายงานบอกว่าคอบบี้ไมนูมิดฟิลด์จากแมนยูอาจจะพิจารณาย้ายออกจากสโมสรจากสถานการณ์ในปัจจุบัน กองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างไมนูตกเป็นข่าวย้ายทีมมาตั้งแต่ตลาดตั้งแต่ยังไม่จบฤดูกาลที่แล้วครับทั้งในเรื่องของข้อเรียกร้องในสัญญาใหม่รวมถึงการที่แมนยูจะได้เงินเต็มจำนวนจากการขายผู้เล่นที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสร เรื่องนี้กลับมาเป็นหัวข้อข่าวอีกครั้งนะครับหลังจากไมนูเป็นเพียงตัวสำรองและไม่ถูกส่งลงสนามในสองเกมแรกของฤดูกาลในขณะที่รูเบนอโมริมครับนายใหญ่ของแมนยูบอกว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยต้องแย่งตำแหน่งกับบรูโน่ เฟร์นันเดสโอ้โหซึ่งยากเลยนะครับแล้วดู ดูแล้วมันเป็นไปได้ยากมากๆที่จะเบียดบรูโน่ที่เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ จากรายงานของ Talk Sport ครับบอกว่าตอนนี้คอบบี้ไมนูอาจจะพิจารณาอย่างจริงจังในเรื่องของการย้ายออกจากทีมในขณะที่แมนยูก็พร้อมเจรจาหากได้ราคาที่เหมาะสมนะส่วนนักเตะยังมีสัญญากับแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด คอบบี้ไมนูเคยเป็นข่าวกับเชลซีนะครับมีรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยก็มองไปที่คอบบี้ไมนูอย่างจริงจัง แต่สถานการณ์ตอนนี้ครับมันกลายเป็นว่านักเตะอาจจะไม่พอใจสถานการณ์ที่เป็นอยู่ไม่ได้ลงเล่นในสองเกมแรกของฤดูกาลใหม่ แมนยูครับมีคิวไปเยือนชนะของกิฟส์บี้ในศึกคาราบาวครับนะครับวันพุธนี้โดยคาดว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยจะได้รับโอกาสให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะก็ถือว่าจะได้ลงเล่นบ้างนะครับ แก้ความเครียดนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูสถานการณ์มันกลายเป็นว่านักเตะมีความกดดัน ในเรื่องของอนาคตกับแมนยูไนเต็ดทั้งๆที่เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของสโมสรแต่เหมือนอนาคตจะไม่สดใสหรือเปล่าในยุคของรูเบนอโมริมครับเหมือนมีคำถามว่า จะอยู่กับแมนยูได้อีกนานแค่ไหนนะสำหรับคอบบี้เมนูสัญญาใหม่ก็ไม่คืบหน้าเรียกร้องค่าเหนื่อยถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแต่แมนยูไม่สามารถมอบเงินระดับนั้นให้กับคอบบี้เมนูได้ โอ้โหอันนี้ก็ต้องไปเจรจาไปดูกันอีกทีนึงอืม ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ข่าวสารของไมนูครับไปดูข่าวสารของอิซักกันหน่อยสื่อเผยว่าเจ้าของนิวคาสเซิลเนี่ยไปคุยอิซักถึงบ้านเลยนะครับ บุกไปถึงบ้านนะครับเดลิเมลครับสื่ออังกฤษรายงานบอกว่าเจมี่รูเบนนะครับเจ้าของร่วมของนิวคาสเซิลนะครับรวมถึงทางด้านของจาโคโบโซลิชนะครับผอ.กีฬาของสโมสรเนี่ยเดินทางไปพบกับอเล็กซานเดอร์อิซักถึงบ้านพักก่อนที่ทั้งก่อนที่ทีมเนี่ยจะลงเจอกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับไปคุยกับอิซักไว้ก่อน แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีอย่างอิซักเนี่ยแสดงอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากสโมสรนิวคาสเซิลไปอยู่กับลิเวอร์พูลโดยเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมและปฏิบัติ กับทีมเนี่ยแบบแตกหักอ่ะแล้วทุกอย่างเนี่ยปฏิเสธจะลงสนามทุกอย่างไม่เล่นนะครับซึ่งเขาไม่มีชื่อตลอดสองเกมแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ จากรายงานของสื่อแดนผู้ดีบอกว่ารูเบนครับเจ้าของร่วมนิวคาสเซิลพร้อมกับโซลิชนะครับผอ.กีฬาสโมสรได้ไปพบกับอิซักที่บ้านพักโดยไม่มีการเปิดเผยผลของการเจรจาว่ามี ข้อมูลยังไงบ้างนะคุยกันแล้วรู้สึกยังไงบ้างแต่มีรายงานว่าสัญญาฉบับใหม่เป็นส่วนหนึ่งของการหารือในครั้งนี้ด้วยนะ ฝ่ายผู้บริหารของนิวคาสเซิลครับหวังว่าสัญญาฉบับใหม่นี้จะช่วยโน้มน้าวให้อิซักอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปและลงสนามช่วยทีมอย่างน้อยก็ในฤดูกาลใหม่นี้แหละ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นมหากาพย์อย่างเงี้ยครับ ด้วยการที่คาร์ลวิลสันย้ายออกจากทีมไปแล้วและการขาดหายไปของอิซักทำให้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยต้องเลือกใช้แอนโทนีกอร์ดอนขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าจำเป็นในช่วงนี้นะครับก็ลำบากเพื่อนเข้าไปอีกเนาะ อืม แล้วเมื่อคืนกอร์ดอนก็ไปโดนใบแดงนะครับ ไปดูข่าวสารของเจมี่วาร์ดี้กันหน่อยครับมีรายงานว่าวาร์ดี้เนี่ยจะไปลุยเซเรียกำลังคุยกับโครโมเนเซ่นะครับ โครโมอ่าโครโมเนเซ่นะครับผมทีมน้องใหม่ของกาโชเซเรียครับกำลังเปิดการเจรจากับเจมี่วาร์ดี้กองหน้าระดับตำนานชาวอังกฤษของเลสเตอร์นะที่เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังจากที่อำลาทีมรักอย่างเลสเตอร์ไปแล้ว เจมี่วาร์ดี้ปัจจุบันเนี่ยอายุสามสิบแปดปีและยังเชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรให้วงการลูกหนังอีกมากนะครับพร้อมที่จะเล่นในระดับสูงอยู่และพร้อมเปิดรับความท้าทายใหม่ๆในอิตาลีครับ หลังจากที่เขาค้าแข่งกับเลสเตอร์มานานถึงสิบสามปีและเป็นฮีโร่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสุดเหลือเชื่อครับภายใต้การคุมทีมของรานิเอรี่เขาก็อาจจะเริ่มต้นบทใหม่ในลีกต่างแดนก็ได้นะครับ มีความหวังว่าการเคยร่วมงานกับโค้ชชาวอิตาเลียนมาก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแรงจูงใจให้กับวาร์ดี้ตัดสินใจย้ายมาเล่นในอิตาลีนะครับกับทางด้านของเครโมเนเซ่ซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นกลับมารอบเพลย์ออฟและมีดาวิเดนิโคล่ากุนซือผู้เชี่ยวชาญในการพาทีมหนีตกชั้นเนี่ยคุมทีมอยู่ นิโคล่านะครับพาทีมเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะด้วยการบุกไปชนะเอซีมิลานที่มีแข้งดังอย่างลูก้าโมดริชแบบสุดช็อก สองหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ตามรายงานของจาลูก้าดิมาซิโอครับบอกว่า เครโมเนเซ่เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับเจมี่วาร์ดี้นะครับและพยายามโน้มน้าวให้วาร์ดี้เชื่อว่านี่คือก้าวที่เหมาะสมละในช่วงบั้นปลายอาชีพของเขาอย่างไรก็ตามนะครับวาร์ดี้เนี่ยไม่ใช่เป้าหมายเดียวในแดนหน้าเพราะทีมยังเดินหน้าใกล้จะคว้าตัวทางด้านของฟาริสมุมบายากองหน้าของโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดอีกด้วยนะครับ อืมเอาเอาให้ได้นะครับรอดูแล้วกันสำหรับวาร์ดี้ว่าจะไปจบกับทีมไหนนะครับ ข่าวบอกว่าฮอยลุนตอนนี้ตอบรับนาโปลีแล้วนะอ่าจะไปเล่นยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับ มาตามข่าวสารกันหน่อยอันนี้เป็นรายงานจากสกายอิตาเลียครับรายงานบอกว่านาโปลีครับใกล้คว้าตัวราสมุสฮอยลุนกองหน้าของแมนยูไปละด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดหลังทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงในกันตกลงกันนะครับในเรื่องค่าเหนื่อยได้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่บิ๊กตู้ลูกากูครับหัวหอกตัวหลักของนาโปลีเนี่ยได้รับบาดเจ็บต้นขาอย่างหนักต้องพักยาว สามถึงสี่ เดือนทำให้ทีมอย่างนาโปลีเองครับจำเป็นต้องเสริมแนวรุกอย่างเร่งด่วน แล้วรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตอิตาเลียครับบอกว่าฮอยลุนเนี่ยยอมรับข้อเสนอค่าเหนื่อยจากนาโปลีแล้วและแมนยูเองก็เริ่มเปิดทางให้ดีลนี้เป็นรูปธรรมเหมือนกันนะครับ เมื่อประเด็นสำคัญอย่างค่าเหนื่อยและรูปแบบดีลได้รับความเห็นชอบนะครับเชื่อว่ารายละเอียดอื่นๆไม่น่าจะกินเวลานานในการตกลงขั้นตอนสุดท้ายฮอยลุนแจ้งเกิดกับอตาลันตาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จนถูกแมนยูซื้อมาสูงเลยนะ ค่าตัว เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปด ล้านยูโรรวมโบนัสนะครับเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว เจ้าตัวลงเล่นให้ปีศาจแดงแมนยูในฤดูกาลล่าสุดทั้งหมด ห้าสิบสอง เกมทำได้ สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ก่อนกลายเป็นแข้งส่วนเกินของทีมนะครับในฤดูกาลนี้ โอ้ที่ตอนนี้ไปดึงตัวรุกมาใหม่แล้วสำหรับทางด้านของเบนจามินเซสโกที่อโมริมเอาเข้ามานะครับ ทางด้านของฮอยลุนก็ต้องรอดูนะครับจบยังไงกับแมนยูเดี๋ยวรู้กันครับใกล้วันนับวันตลาดเริ่มเขาดาวแล้วนะครับก็รอดูเนาะสถานการณ์ของราสมุสฮอยลุนครับ